ก็ท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะเอ๊ะฝ่ายค้านรัฐบาลเดี๋ยวมันก็ทะเลาะกันเดี๋ยวมันก็ไปจับขั้วกันให้คิดอย่างที่คุณยิ้มบอกนะครับฮิลลารีคลินตันกับโอบามาก็ไม่ถูกกันมาก่อนนะครับในเชิงการเมืองแต่พอทำงานร่วมกันก็สามารถทำงานด้วยกันได้คำถามต่อมาครับอยากรู้ว่าทำกับข้าวเก่งหรือเปล่าเกี่ยวอะไรกันด้วยเนี่ย
มันข้ามเร็วมากเลยนะ
นั่นแหละฮะ
ข้ามอารมณ์
นั่นน่ะสิ
จากการเมือง
อยากรู้ตกลงทำเก่งเปล่า
เก่งค่ะเพราะว่าเคยไปอยู่ต่างประเทศมาต้องช่วยเหลือตัวเองเยอะค่ะ
อะไรอร่อย ทำอะไรอร่อยฮะ
จากที่ไม่เคยรู้ว่าทำกับข้าวเป็นแต่วันนี้ก็รู้แล้วค่ะว่าทำกับข้าวเป็นไข่ทุกประเภทอันนี้จิ๊บจ้อย
ไข่ต้ม เด็กๆ
สิ่งที่ทำได้ก็คือต้มยำกุ้งเพราะยิ้มเป็นคนทานอาหารรสจัดปรุงเองแล้วมันจะ
โอ้แล้ว ไปทำให้ฝรั่งกินเพื่อนเพื่อนติดตายเลยนะต้มยำกุ้งกัน
ค่ะใช่ค่ะเป็น
แล้วไงอะไรครับ
ไข่ลูกเขย ไข่พะโล้ทำได้ทุกอย่างค่ะคือมีน้ำมันหอยแล้วก็มั่วได้ทุกอย่างค่ะ
ท่านผู้ชมผมว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่นี้คงจะคิดเหมือนผมนะฮะว่าเอ๊ะสุภาพสตรีท่านนี้ดีกรีก็จากอังกฤษเรียนจบปริญญาโทครอบครัวก็ดีนะครับแนวคิดก็ใช้ได้ฝีมือก็เยี่ยมเป็นนักการเมืองก็ขึ้นมาไวอยู่บนแถวหน้าได้อย่างรวดเร็วทันใจ ก็เลยต้องถามคำนี้ครับมีแฟนหรือยังครับ
<laughs> ต้องตอบไหมคะเนี่ย
อันนี้เป็นสิทธิ์ของคุณนะครับ
ค่ะ ก็เรียกว่ามีพี่ที่คอยเป็นที่ปรึกษา
ครับ ตอบแบบดาราอีกแล้ว
แล้วก็เป็นกำลังใจให้จริงๆค่ะ
ตอบเหมือนดาราเลย มีหรือยังมีแล้วแล้วเนาะมีแล้วจบไป
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับมีแฟนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็อย่าคิดนะฮะอย่าคิดขอความกรุณาศรัทธาเธอไว้นะครับ จะแต่งงานเร็วๆนี้ด้วยนี่ใช่ไหมฮะได้ยินข่าวมา
ค่ะแต่ว่ายังไม่มีวันที่แน่นอนหรือว่ายัง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็เป็นเรื่องส่วนตัวอยากจะให้น้องยิ้มบอกท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการโดยเฉพาะสถานีประชาชนหน่อยครับว่าวันนี้ชมการเมืองแล้วเนี่ยจิตใจควรจะเป็นอย่างไรไม่ใช่ว่าเดี๋ยวดูกันไปแล้วเครียดอยากจะบอกพี่น้องที่เชียงรายก็ดีเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงรวมทั้งพี่น้องที่ชมอยู่ในขณะนี้พูดคุยกับประชาชนหน่อยครับ
ค่ะก็อยากจะให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกๆคนนะคะเพราะว่าในวันนี้เนี่ยเราเองก็ยังต้องต่อสู้กับเรื่องที่จะเข้ามาปัจจุบันก็มีเรื่องเยอะอยู่แล้วกับในอนาคตเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบว่าเราจะเจออะไรอีกก็ได้แต่หวังค่ะว่าจากนี้ไปก็คงจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแล้วก็ประเทศไทยเราเองอาจจะมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นก็อยากจะเป็นกำลังใจกับให้พี่น้องที่อยู่ทุกๆภาคค่ะโดยเฉพาะพี่น้อง เกษตรกรนะคะก็ให้มีกำลังใจเข้าไว้ค่ะแล้วก็ในวันนี้ เรียกว่าสสหรือว่าตัวแทนของพี่ๆน้องๆเองก็จะทำหน้าที่อย่างเต็มรูปแบบทั้งรัฐบาลเองแล้วก็จะคอยดูและยิ้มเองแล้วก็สสในฐานะฝ่ายค้านเองแล้วก็จะคอยติดตามการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ค่ะก็อยากจะขอฝากค่ะว่าอย่าเครียดกันให้มากนะคะเพราะว่าการเมืองตอนนี้เรียกว่าอยู่ในช่วงที่เข้มข้นแล้วก็มีหลากฝ่ายแล้วก็หลายสีด้วยกันค่ะก็อยากจะให้เรา รักแล้วก็สามัคคีกันค่ะเพราะยังไงเราก็คนไทยเหมือนกันยังไงก็ต้องมีทางออกค่ะเพราะว่าอย่างนั้นแล้วก็ บางครั้งดูการเมืองแล้วก็ปิดไปดูละครบ้างก็ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องเครียดมากค่ะ
ดูเกมโชว์บ้างก็ได้นะแต่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยคงจะได้อีกมุมมองในมุมมองที่ผมขึ้น CG ซ้อนไว้เนี่ยนะครับว่าวันนี้ยิ้มได้กับยิ้มครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น 6 กันยายนวันนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่พี่น้องประชาชนจะเดินทางไปข้างหน้าพร้อมๆกับประเทศไทยครับผมเชื่อว่าในร่างกายของท่านผู้ชมที่มีเม็ดเลือดซึ่งเป็นเม็ดเลือดของคนไทยและหล่อหลอมมาเป็นคนไทยด้วยกันแบบนี้นะครับปลายทางแล้วไม่ว่าจะสีอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วก็จะจับมือกันและก็ก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันครับวันนี้ขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของผมนะครับคุณยิ้มวิสาระดีนะครับซึ่งก็จะติดตามผลงานต่อไปนะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับท่านผู้ชมครับผมจะลาด้วยการอภิปรายของคุณยิ้มนะครับซึ่งท่านผู้ชมหลายท่านนั้นชื่นชอบเหลือเกินแล้วก็อีเมลเข้ามายังรายการกันเยอะแยะหลากหลายว่าอยากจะรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ให้ลึกลงไปวันนี้ก็ได้ทำหน้าที่นั้นแล้วนะครับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชม
ขอบคุณค่ะ
18 นาฬิกาอย่าลืมติดตามชมรายการรู้ทันอภิสิทธิ์คิดทันกันเป็นรายการสดนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ